ขณะนี้สหรัฐอเมริกามหาอำนาจที่เคยควบคุมน่านฟ้าโลกกำลังเผชิญกับการล่มสลายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เที่ยวบิน หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวบินถูกยกเลิก เที่ยวบินกว่า หกพัน เที่ยวบินล่าช้า และผู้โดยสารหลายหมื่นคนถูกบังคับให้นอนบนพื้นสนามบิน ราวกับค่ายผู้ลี้ภัยขนาดยักษ์ ไม่ใช่เพราะสภาพอากาศ ไม่ใช่เพราะการโจมตีทางไซเบอร์ ไม่ใช่เพราะการก่อการร้าย แต่เป็นเพราะรัฐบาลสหรัฐทอถูกปิดประเทศเป็นเวลา สามสิบเก้า วัน ประเทศที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย งบประมาณกลโวมสูงสุดในโลก ไม่สามารถจ่ายเงินเดือนให้กับผู้ที่ควบคุมน่านฟ้าได้ และแล้วขณะที่ประเทศกำลังตกอยู่ในความโกลาหล วิกฤตทางการเมืองก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน โดนัลด์ ทรัมป์เสนอให้ยกเลิก ObamaCare ผลักดันวิกฤตนี้ไปสู่อีกระดับหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังรัฐสภาสหรัฐทำไมการตัดสินใจเรื่องงบประมาณเพียงครั้งเดียว จึงทำให้ระบบการบินทั้งหมดหยุดชะงักได้ทำไมผู้คนหลายล้านคนต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายเพื่อการเผชิญหน้าทางการเมืองที่ตึงเครียด และที่สำคัญที่สุด ความวุ่นวายนี้จะสั่นคลอนเศรษฐกิจโลกและประเทศไทยมากเพียงใด เรากำลังจะเข้าสู่เรื่องราวที่มหาอำนาจพ่ายแพ้ ไม่ใช่เพราะศัตรู แต่เพราะระบบของตัวเอง และเพื่อที่จะเข้าใจว่าทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นที่ไหน เราต้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนืออเมริกา ซึ่งเป็นจุดที่คลื่นแห่งความโกลาหลลูกแรกพัดถล่ม เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ท้องฟ้าเหนืออเมริกาปลอดจากพายุ แต่ระบบการบินทั้งหมดเริ่มหยุดชะงักภายในไม่กี่ชั่วโมง สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติ Federal Aviation Administration ถูกบังคับให้สั่งจำกัดหรือลดเที่ยวบินที่สนามบินหลักกว่า สี่สิบ แห่งทั่วประเทศ นิวยอร์ก ลอสแอนเจลิส ชิคาโก แอตแลนตา ชื่อที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อทั่วโลกกลับถูกกลืนหายไปอย่างกระทันหัน ไม่ใช่เพราะสงคราม ไม่ใช่เพราะการโจมตีของผู้ก่อการร้าย แต่เป็นเพราะไม่มีผู้คนมากพอที่จะควบคุมท้องฟ้าอีกต่อไป มหาอำนาจไม่ได้ขาดแคลนเครื่องบิน ไม่มีการขาดแคลนนักบิน แต่มันขาด คนที่นั่งอยู่ในห้องกระจกมองจอเรดาร์และพูดว่าคุณได้รับอนุญาตให้ขึ้นบินแล้ว เมื่อรัฐบาลปิดทำการ งบประมาณก็ไม่ได้รับการผ่าน เงินเดือนของพนักงานรัฐบาลจำนวนมากถูกระงับ ในหมู่พวกเขามีบุคคลที่ถูกมองว่าเป็นสมองของท้องฟ้า นั่นคือเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ พวกเขายังคงต้องไปทำงาน ยังคงต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลายร้อย มีคนนับพันชีวิตบนทุกเที่ยวบิน แต่บัญชีธนาคารกลับว่างเปล่า หลายคนพยายามอดทนรออีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์ พอถึงวันที่ สามสิบเก้า หลายคนก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป บางคนลาออก บางคนลาออก บางคนก็ไม่กลับมาทำงาน และนี่คือสิ่งที่ผู้ชมหลายคนอาจไม่เคยคิดถึง คุณสามารถจ้างพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ คุณสามารถฝึกอบรมพนักงานเช็คอินได้ภายในไม่กี่เดือน แต่การจะสร้างเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศ บางครั้งอาจต้องใช้เวลาหลายปี ไม่มีใครสามารถจ้างคนใหม่มานั่งบนเก้าอี้ เปิดหน้าจอเรดาร์ แล้วพูดว่า คุณควบคุมท้องฟ้าได้ ดังนั้นเมื่อจำนวนเจ้าหน้าที่ควบคุมลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ความปลอดภัย ระบบจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากลดเที่ยวบิน แล้วจึงยกเลิกเที่ยวบิน เครื่องบินเต็มไปด้วยน้ำมัน นักบินอยู่ในห้องนักบิน ผู้โดยสารรออยู่ที่ประตูขึ้น ทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ไม่มีการอนุญาตให้ขึ้นบิน หากไม่มีเจ้าหน้าที่ควบคุม ท้องฟ้าก็ยังคงเป็นสีฟ้า แต่ไม่ใช่สำหรับเครื่องบินอีกต่อไป ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเที่ยวบินมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวบินถูกยกเลิก เที่ยวบินอื่นๆอีกกว่า หกพัน เที่ยวบินถูกเลื่อน เลื่อนกำหนดการเดินทาง หรือเลื่อนกำหนดการเดินทาง ผู้คนนอนบนเก้าอี้บนพื้นและบนกองสัมภาระ เด็กๆร้องไห้ ผู้สูงอายุเหนื่อยล้า ป้ายอิเล็กทรอนิกส์ กระพริบคำว่า ล่าช้า และยกเลิกอยู่ตลอดเวลา มีเจ้าบ่าวท่านหนึ่งที่เตรียมงานแต่งงานมาตลอดทั้งปี แต่สุดท้ายเขาไม่สามารถไปถึงห้องจัดงานแต่งงานได้ เพราะเที่ยวบินของเขาล่าช้าและถูกยกเลิกซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนบินกลับไปหาคนที่พวกเขารักเป็นครั้งสุดท้าย แต่เมื่อพวกเขาก้าวออกจากสนามบิน ข้อความเดียวที่พวกเขาได้รับคือ ช่วงเวลาแห่งงานศพ ช่วงเวลาครั้งหนึ่งในชีวิตที่ถูกดึงเข้าสู่สงครามงบประมาณในวอชิงตันโดยตรง และที่น่าขันก็คือ สายการบินกลายเป็นกระสอบทรายเพื่อดูดซับความโกรธทั้งหมด พนักงานเคาน์เตอร์ขายตั๋วถูกตะโกนใส่ ศูนย์บริการลูกค้าถูกสาปแช่ง ในขณะที่สาเหตุที่แท้จริง อยู่ในอาคารที่ห่างไกลจากสนามบินอาคารรัฐสภา ความวุ่นวายทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากพายุฤดูหนาว ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคที่แพร่หลาย แต่เกิดจากคำสามคำที่เย็นชาบนกระดาษ การปิดระบบของรัฐบาล ทำไมประเทศที่ถือว่ามีระบบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกถึงมีกลไกปิดตัวเองได้ เพื่อตอบคำถามนั้น เราต้องออกจากสนามบิน ทิ้งที่นั่งแออัดที่ผู้โดยสารนอนหลับอย่างไม่เป็นระเบียบ แล้วก้าวเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจในกรุงวอชิงตัน ที่ซึ่งสมาชิกสภานิติบัญญัติกำลังถกเถียงกันในทุกประเด็นของงบประมาณ นั่นคือจุดที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า มหาอำนาจสามารถทำลายตัวเองได้อย่างไรด้วยเสียงโหด เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมอเมริกาถึงสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เราต้องพูดถึงกลไกที่ฟังดูธรรมดา แต่ผลลัพธ์กลับไม่ธรรมดาเลย นั่นคือการปิดหน่วยงานรัฐบาล ระบบการเมืองของอเมริกาสร้างขึ้นจากแนวคิดที่งดงาม นั่นคือ อำนาจต้องได้รับการควบคุม ไม่มีใครสามารถใช้จ่ายได้อย่างไร้ขีดจำกัด ในการใช้จ่ายเงินต้องมีงบประมาณ การมีงบประมาณนั้น รัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาต้องเห็นพ้องต้องกัน ซึ่งฟังดูสมเหตุสมผล แต่นี่คืออุปสรรคแรก หากไม่เห็นพ้องต้องกัน งบประมาณก็จะไม่ผ่าน และรัฐบาลจะเริ่มปิดหน่วยงานเป็นขั้นตอน ไม่ใช่แค่เชิงสัญลักษณ์ แต่มันคือการปิดหน่วยงานอย่างแท้จริง หน่วยงานที่ถูกมองว่าไม่จำเป็นจะหยุดดำเนินงาน พนักงานถูกพักงานโดยไม่ได้รับค่าจ้าง โปรแกรม บริการ และโครงการต่างๆ ถูกระงับ มีเพียงตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแห่งชาติ และความปลอดภัยสาธารณะเท่านั้น ที่ต้องเปิดรับสมัคร และนั่นคือโศกนาฏกรรม คุณต้องไปทำงาน แต่คุณไม่รู้ว่าจะได้รับเงินเดือนเมื่อไหร่ เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เหล่าทัพบางเหล่าทัพ หน่วยงานความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ ทุกคนยังคงต้องปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ความรับผิดชอบยังคงเหมือนเดิม ความกดดันเพิ่มขึ้น มีเพียงเงินในบัญชีธนาคารของคุณเท่านั้นที่ยังคงค้างอยู่ เมื่อมองแวบแรกหลายคนอาจคิดว่าเอาเถอะ แค่อดทนอีก สองสาม วันทุกอย่างก็จะเรียบร้อย แต่ครั้งนี้เป็นเวลา สามสิบเก้า วัน เกือบ หก สัปดาห์ โดยไม่ได้รับค่าจ้าง ในขณะที่ยังคงต้องแบกรับความรับผิดชอบต่อชีวิตของผู้คนหลายล้านคน ไม่ใช่ทุกคนที่จะทนได้ และนี่คือคำถามสำคัญที่ผุดขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสมองที่ควบคุมท้องฟ้า หยุดทำงานเพราะไม่มีเงินเดือน คำตอบนั้นชัดเจน ระบบการบินเริ่มล่มสลาย เจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศหลายคน เลือกที่จะลาออกเนื่องจากความเหนื่อยล้า ไม่สามารถจ่ายค่าที่อยู่อาศัย ค่าเล่าเรียนของลูก หรือค่ารักษาพยาบาลได้ บางคนตัดสินใจลาออกหลังจากทุ่มเททำงานมาหลายปี การลาออกแต่ละครั้ง เปรียบเสมือนชิ้นส่วนสำคัญที่หลุดออกจากปริศนาความปลอดภัยในการบิน ศูนย์ควบคุมเริ่มมีบุคลากรไม่เพียงพอ แรงกดดันที่เพิ่มขึ้นต่อผู้ที่ยังอยู่ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาที ก็เพียงพอที่จะสร้างหายนะได้ แต่ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ ระบบก็เข้าสู่ภาวะหยุดชะงัก เมื่อเกิดภาวะขาดแคลนบุคลากร สำนักงานการบินพลเรือนก็จำเป็นต้องลดเที่ยวบิน เมื่อเที่ยวบินถูกตัด การบินพาณิชย์ก็ตกอยู่ในความโกลาหล เมื่อการบินตกอยู่ในความโกลาหล โลจิสติกส์ การดูแลสุขภาพ การพาณิชย์ การท่องเที่ยว ล้วนถูกฉุดรั้งไปด้วย บริษัทผลิตยาไม่สามารถจัดส่งยาได้ตรงเวลา โรงพยาบาลรออุปกรณ์จากรัฐอื่น โดยไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ โรงงานขาดแคลนชิ้นส่วน เพราะเที่ยวบินขนส่งสินค้าถูกยกเลิกในนาทีสุดท้าย นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาของอุตสาหกรรมการบินอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นปัญหาของเศรษฐกิจทั้งระบบ และนี่คือความจริงที่น่าตกใจ มหาอำนาจไม่ได้พ่ายแพ้ด้วยกระสุน แต่ด้วยเงินเดือนที่ยังไม่ได้ลงนาม ในสมัยนั้นไม่มีขีปนาวุธถูกยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าของอเมริกา ไม่มีกองทัพต่างชาติเข้าใกล้ชายแดน แต่เพียงแค่รายการงบประมาณไม่กี่สิบรายการที่ติดขัดอยู่ในการเจรจา ก็ทำให้ส่วนหนึ่งของประเทศหยุดชะงัก ดังนั้นใครเป็นผู้ถือครองกุญแจสำคัญในการควบคุมการทำงานของรัฐบาล คำตอบไม่ได้อยู่ที่หอควบคุมการจราจรทางอากาศ แต่อยู่ในอาคารโดมสีขาวในวอชิงตัน ที่ซึ่งนักการเมืองโต้เถียง เจรจา และจับประเทศเป็นตัวประกัน เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมอเมริกาจึงตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ เราต้องเข้าไปในรัฐสภาซึ่งเป็นสนามรบที่แท้จริงของวิกฤตนี้ ตอนนี้ เราออกจากสนามบิน และก้าวเข้าไปสู่สถานที่ที่ชะตากรรมของอเมริกาถูกตัดสินอย่างแท้จริง นั่นคือรัฐสภาในวอชิงตัน ในโทรทัศน์ คุณจะเห็นอาคารสีขาว ทางโบกสะบัด และสุนทรพจน์ที่เพราะ แต่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิท มันคือสนามรบแห่งอำนาจ ที่ทุกคำพูดในข้อเสนองบประมาณสามารถทำให้ประเทศหยุดชะงักได้ ฝ่ายหนึ่งคือพรรคเดโมแครต พวกเขาชัดเจนมากว่า เราต้องเปิดทำการรัฐบาลอีกครั้งในตอนนี้ อย่างน้อยก็จ่ายเงินเดือนให้กับคนที่ดูแลความปลอดภัย และทำให้ประเทศของเราดำเนินต่อไปได้ แต่ข้อเสนอของพวกเขาไม่ได้มาเพียงลำพัง พวกเขาแนบเงื่อนไขมาด้วย นั่นคือการขยายเครดิตภาษีด้านการดูแลสุขภาพ เพื่อให้คนที่มีรายได้น้อยสามารถจ่ายค่าประกันสุขภาพต่อไปได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง พวกเขาต้องการปกป้อง ObamaCare ซึ่งเป็นมรดกทางการเมืองที่สำคัญของพวกเขา อีกฝ่ายหนึ่งคือพรรครีพับลิกัน พวกเขาพิจารณาข้อเสนอเดียวกัน แต่ผ่านมุมมองที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง นี่คือการใช้จ่ายเพิ่มขึ้น นี่คือภาระภาษีที่เพิ่มขึ้น นี่เป็นการขยายระบบที่เราวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาไม่ต้องการให้ ObamaCare เข้มแข็งขึ้น พวกเขาต้องการตัดลดขนาดหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนมันไปเลย ดังนั้นทุกครั้งที่พรรคเดโมแครตพูดว่าเปิดประตูพรรครีพับลิกันก็จะถามว่าเราจะได้อะไรตอบแทน ทุกครั้งที่พรรคเดโมแครตพูดถึงคนรายได้น้อย พรรครีพับลิกันก็จะพูดถึงภาระงบประมาณ ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังโต้เถียงกันอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์พลิกผันที่น่าประหลาดใจขึ้น โดนัลด์ทรัมป์พูดขึ้นมา เขาไม่ได้แค่คัดค้านบางส่วน แต่เขากล่าวถึงประเด็นสำคัญ และเสนอข้อเสนอที่จะเขย่าวอชิงตัน ถึงเวลาแล้วที่จะยกเลิก ObamaCare ทั้งหมด ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการลบ แต่เขากลับเสนอรูปแบบใหม่ นั่นคือรัฐบาลจะไม่อุดหนุนบริษัทประกันภัยโดยตรงอีกต่อไป แต่กลับให้เงินสดแก่ประชาชนเพื่อซื้อประกันภัยในที่ที่พวกเขาเลือก ฟังดูเผินๆแล้ว เรื่องนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพในการเลือก แต่นักวิจารณ์เตือนว่าผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้มีรายได้น้อย หรือกลุ่มเปราะบางที่สุด อาจถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เงินอุดหนุนอาจไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมแผนประกันภัยที่จำเป็นอย่างแท้จริง และบริษัทประกันภัยในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูง อาจต้องคัดลูกค้ากลุ่มเสี่ยงสูงออกไป ในขณะเดียวกัน ผู้คนหลายล้านคนยังคงนอนหลับบนพื้นสนามบิน นี่คือความสูญเสียทางอารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อผู้คนต้องการแค่เครื่องบินขึ้นบิน สภาคองเกรสกลับใช้เวลาถกเถียงร่างกฎหมายประกันสุขภาพ วิกฤตนี้ไม่ใช่ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือภัยพิบัติของมนุษย์ ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการตัดสินใจทางการเมือง การคำนวณอำนาจ และการเล่นหมากรุกที่เบียยอ คือประชาชน ขณะที่การอภิปรายยังคงดำเนินต่อไป ทั้งในห้องประชุมและนอกห้องประชุม คลื่นลูกใหม่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ นั่นคือคลื่นแห่งภาวะเศรษฐกิจถดถอย คลื่นแห่งความซบเซาของธุรกิจ และคลื่นแห่งความสูญเสียทางการเงินมหาศาลที่ไม่มีใครต้องรับผิดชอบ ความวุ่นวายที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ขณะที่เศรษฐกิจกำลังถูกฉุดรั้งลงจากการทะเลาะวิวาทในรัฐสภา เมื่อเครื่องบินไม่สามารถขึ้นบินได้ ไม่ใช่แค่การเดินทางที่ถูกยกเลิก แต่มันคือการไหลเวียนของเศรษฐกิจทั้งหมดที่ถูกปิดกั้น ระบบการบินของสหรัฐไม่ได้เพียงแค่ขนส่งผู้คน แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ของสินค้า ยา ส่วนประกอบ แฟ้มเอกสาร และพัสดุ อีคอมเมิร์ซ เที่ยวบินที่ถูกยกเลิก แต่ละเที่ยวบินไม่ได้เป็นเพียงผู้โดยสารที่ตกค้างอยู่ไม่กี่ร้อยคน แต่รวมถึงสัญญา การนัดหมาย และคำสั่งซื้อนับพันที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า อันดับแรกคือโรงงาน การขนส่งชิ้นส่วนสำคัญสำคัญติดค้างอยู่ที่สนามบิน ทำให้สายการผลิตต้องปิดตัวลง โรงงานผลิตรถยนต์ต้องหยุดการผลิตเพราะขาดชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆ บริษัทอิเล็กทรอนิกส์ไม่สามารถส่งมอบสินค้าให้กับพันธมิตรได้ทันเวลา จากเที่ยวบินเดียว ความเสียหายอาจพุ่งสูงขึ้นเป็นล้านๆและเพิ่มเป็นพันล้านในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ ถัดมาคือโรงพยาบาลและอุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพ เครื่องจักร ยา อุปกรณ์ฉุกเฉิน อะไหล่ จำนวนมากไม่ได้ขนส่งทางเรือหรือรถบรรทุก แต่ขนส่งทางเครื่องบิน เมื่อเส้นทางถูกตัด อุปกรณ์ทางการแพทย์บางส่วน จึงมาถึงช้ากว่าที่วางแผนไว้ บางแห่งต้องยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์เก่า บางแห่งต้องเลื่อนการผ่าตัดที่ไม่เร่งด่วนออกไป ไม่มีใครเรียกสิ่งนี้ว่าวิกฤตสุขภาพ แต่เริ่มมีรอยร้าวเล็กๆน้อยๆปรากฏขึ้นและแล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการเดินทางหยุดชะงักสหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในตลาดการบินภายในประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อระบบเริ่มแออัดผู้โดยสารเริ่มยกเลิก เลื่อนการเดินทางเปลี่ยนแปลงตารางการเดินทางหรือแม้กระทั่งล้มเลิกแผนการเดินทางทั้งหมดโรงแรมว่างเปล่า บริการรถเช่าหยุดชะงัก ร้านอาหารในเมืองท่องเที่ยวต่างหมดเวลาเร่งด่วน ห้างสรรพสินค้าที่ปกติเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวกลับเงียบสงบจนอึดอัดที่สนามบินหลักๆผู้คนถูกบังคับให้จัดเตรียมที่พักชั่วคราวสำหรับผู้คนหลายพันคนผ้าห่มบางๆเก้าอี้พลาสติกและไฟสีขาวนวลพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของการสัญจรทั่วโลกตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงที่พักชั่วคราวในวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรมเล็กๆท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้ สายการบินกลับกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาประชาชน พนักงานเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วถูกตำหนิศูนย์บริการลูกค้าเต็มความจุ ผู้คนระบายความโกรธแค้นต่อโลโก้ของสายการบินบนโซเชียลมีเดียแต่ความจริงก็คือเครื่องบินพร้อมแล้ว นักบินยังคงอยู่มีเพียงท้องฟ้าเท่านั้นที่ถูกปิดตายด้วยการตัดสินใจในนอร์วอชิงตัน และแล้วสิ่งที่อันตรายที่สุดก็ไม่ใช่เงินแต่เป็นอารมณ์ผู้คนเริ่มรู้สึกว่า รัฐบาลไม่ได้ทำงานให้เราอีกต่อไปแล้วเมื่อความเชื่อมั่นในรัฐบาลถูกกัดกร่อนลงทุกวันประชาธิปไตยใดๆก็ต้องจ่ายราคาเพราะประชาธิปไตยไม่ได้สร้างขึ้นบนรัฐธรรมนูญเพียงอย่างเดียวแต่ตั้งอยู่บนความเชื่อที่ว่าระบบจะทำงานได้เมื่อจำเป็นคำถามหนักอึ้งเกิดขึ้นไม่เพียงแต่ในความคิดของชาวอเมริกันเท่านั้นแต่ยังอยู่ในความคิดของผู้คนมากมายที่เฝ้ามองจากที่ไกลๆอีกด้วยจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจุดที่อ่อนแอที่สุดของมหาอำนาจถูกบีบคั้นโดยระบบการเมืองของตนเองและนี่คือเพียงเกลียวคลื่นภายในอเมริกา ในโลกที่เชื่อมโยงกันด้วยอากาศเศรษฐกิจ ขนาดมหึมาอย่างอเมริกาไม่อาจสะดุดลงเพียงลำพังเมื่อเส้นเลือดใหญ่ของมันถูกอุดตันประเทศอื่นๆก็เริ่มดิ้นรนเช่นกันวิกฤตของอเมริกาไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ชายแดนของอเมริกาแต่มันกำลังแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างเงียบๆวิกฤตในอเมริกาอาจฟังดูไกลตัวแต่ในโลกที่ทุกสิ่งเชื่อมโยงกันด้วยเงินและอากาศระยะทางนั้นสั้นกว่าที่คุณคิดมากมีคำกล่าวที่กลายเป็นตำนานในวงการการเงินว่าเมื่ออเมริกา จามอ ประเทศอื่นๆมากมายก็เริ่มเป็นหวัดครั้งนี้ คำกล่าวนี้เป็นความจริงอย่างแท้จริงทันทีที่ข่าวการปิดทำการของรัฐบาลสหรัฐยังคงดำเนินต่อไปและระบบการบินหยุดชะงักนักลงทุนทั่วโลกก็เริ่มแสดงปฏิกิริยาพวกเขาเกลียดสองสิ่งนั่นคือความไม่มั่นคงและความไม่แน่นอน รัฐบาลที่ไม่สามารถผ่านงบประมาณของตนเองได้ ระบบการบินที่ไม่รู้ว่าจะกลับสู่ภาวะปกติเมื่อใดนั่นคือสัญญาณอันตรายกองทุนรวมขนาดใหญ่ เริ่มถอนเงินออกจากพื้นที่ที่ถือว่ามีความเสี่ยงสูง นั่นคือตลาดเกิดใหม่ รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐผันผวน ความผันผวนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐทุกครั้งเปรียบเสมือนระลอกคลื่นที่ซัดสาดไปทั่วตลาดหุ้น สัญญานำเข้า ส่งออก และเงินกู้สกุลเงินต่างประเทศ ตัวเลขบนกระดานอิเล็กทรอนิกส์เต้นระบำไปกับทุกสุนทรที่วอชิงตัน ไม่ใช่กับผลผลิตของโรงงานในกรุงเทพ หรือกรุงเทพ เชียงใหม่ บนท้องฟ้า เที่ยวบินระหว่างประเทศก็เริ่มได้รับผลกระทบเช่นกัน เที่ยวบินบางเที่ยวบินจากยุโรปและเอเชียไปยังสหรัฐอเมริกากำลังถูกยกเลิก เปลี่ยนแปลงตารางบิน หรือเปลี่ยนเส้นทางบินไปยังจุดหมายปลายทางอื่น สายการบินในเอเชียจำเป็นต้องวางแผนใหม่ และพิจารณาความเสี่ยงจากการต่อเครื่องผ่านสนามบินที่วุ่นวาย พวกเขาไม่เพียงแต่กลัวการสูญเสียเงิน แต่ยังกลัวการสูญเสียความไว้วางใจจากผู้โดยสารอีกด้วย และแล้วเราก็หันมามองประเทศไทยสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยที่กำลังเดินทางไปสหรัฐอเมริกา ความเสี่ยงที่จะต้องติดแหงกอยู่ที่สนามบินที่ไม่คุ้นเคยกำลังเพิ่มขึ้น ครอบครัวที่เดินทางเป็นเวลานาน นักเรียนที่กำลังไปโรงเรียน คนงานที่กำลังไปทำงาน อาจต้องติดแหงกอยู่หลายวัน เพียงเพราะไม่มีช่องลง จอดเหลือแล้วความฝัน แผนการและสัญญาต่างๆ ล้วนถูกแขวนอยู่บนป้ายเที่ยวบินยกเลิก ธุรกิจไทยที่ส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นอาหาร อาหารทะเล อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนรถยนต์ ไปจนถึงเสื้อผ้า ล้วนได้รับผลกระทบเมื่อเที่ยวบินขนส่งสินค้าล่าช้า สินค้ามาถึงล่าช้า สัญญาการจัดส่งถูกละเมิด ชื่อเสียงและรายได้ถูกคุกคาม นักลงทุนสหรัฐบางรายเริ่มระมัดระวังมากขึ้นกับโครงการใหม่ๆ เพราะพวกเขาไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจภายในประเทศจะมุ่งหน้าไปในทิศทางใด แต่ในภาพสีเทานี้ยังมีอีกเส้นหนึ่ง นั่นคือโอกาส เมื่อห่วงโซ่อุปทานโลกถูกรบกวนด้วยจุดคอขวดขนาดใหญ่อย่างสหรัฐ บริษัทหลายแห่งเริ่มคิดถึงการกระจายการลงทุน พวกเขาไม่ต้องการพึ่งพาศูนย์กลางเพียงแห่งเดียว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีทำเลที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ และประชากรวัยหนุ่มสาว กลายเป็นตัวเลือกที่มีศักยภาพอย่างกระทันหัน และในแผนที่นั้น ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดสว่าง ประตูสู่การท่องเที่ยว อุตสาหกรรมและโลจิสติกส์ในภูมิภาค หากประเทศไทยสามารถยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน ปรับปรุงขั้นตอนการทำงาน และสร้างสภาพแวดล้อมที่มั่นคงยิ่งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว วิกฤตในสหรัฐจะไม่เพียงแต่เป็นความเสี่ยง แต่ยังเป็นโอกาสทองในการดึงดูดเงินทุนบางส่วน ห่วงโซ่อุปทาน เส้นทางการบิน และศูนย์กลางโลจิสติกส์ให้เข้ามาอยู่เคียงข้างประเทศ ปัญหาคือโลกไม่รอช้า ไม่ว่าคุณจะเตรียมตัวหรือไม่ก็พลาด และนั่นคือเวลาที่เราต้องมองข้ามช่วงเวลาอันวุ่นวายเหล่านี้ไป เพื่อตั้งคำถามที่ใหญ่กว่านั้น วิกฤตครั้งนี้เป็นเพียงจุดเล็กๆชั่วคราว หรือเป็นสัญญาณของอนาคตที่อันตรายยิ่งกว่า ซึ่งสถานะมหาอำนาจของอเมริกากำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ เมื่อเรามองอเมริกาตอนนี้ เราไม่ได้มองแค่วิกฤตชั่วคราว แต่เรากำลังมองไปที่ทางแยก และณทางแยกนั้นมีสองเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สถานการณ์แรก ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ชาวอเมริกันส่วนใหญ่กำลังภาวนา คือ รัฐบาลเปิดประเทศอีกครั้ง ในที่สุดรัฐสภาก็หาข้อยุติได้ งบประมาณชั่วคราวผ่าน หน่วยงานรัฐบาลกลับมาทำงาน เงินเดือนถูกหักออก เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศกลับไปประจำที่นั่ง เที่ยวบินค่อยๆกลับมาดำเนินการอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่การรีเซ็ตง่ายๆ เหมือนในวิดีโอเกม รอยร้าวที่ปรากฏขึ้นในช่วง สามสิบเก้า วันนั้นไม่ได้หายไปเฉยๆ เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ บางคนได้ลาออกจากอุตสาหกรรมไปแล้ว พนักงานที่มีประสบการณ์บางคนได้งานใหม่ในสถานที่ที่มั่นคงกว่า พวกเขาจะไม่กลับมาเพียงเพราะประกาศแจ้งว่า รัฐบาลเปิดทำการอีกครั้ง นั่นหมายความว่าแม้ว่าระบบการจราจรทางอากาศจะกลับคืนสู่สภาพเดิม แต่ก็ยังคงประสบปัญหาการขาดแคลนบุคลากรอย่างหนัก ตารางเที่ยวบินจะต้องถูกปรับเปลี่ยน ความจุจะถูกบีบให้แคบลง และผู้ที่ทำงานในระบบจะต้องแบกรับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น การทำงานกะเพิ่มเติม และความรับผิดชอบที่มากขึ้น ความจริงอันขมขื่นคือ แม้ว่าจะเปิดทำการอีกครั้ง อเมริกาก็ไม่สามารถกลับไปสู่สภาพเดิมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลถูกกัดกร่อน ความเชื่อมั่นของตลาดต่อเสถียรภาพทางการเมืองของอเมริกาก็สั่นคลอนเช่นกัน และเมื่อความเชื่อมั่นนั้นแตกสลายไปแล้ว ก็ไม่สามารถเยียวยาได้ด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ สถานการณ์ที่สอง เลวร้ายยิ่งกว่าแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือวิกฤตยังคงดำเนินต่อไป สภาคองเกรสยังคงถกเถียงกัน ฝ่ายต่างๆยังคงพยายามพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ยอมแพ้ ข้อเสนอต่างๆเกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไป แต่ไม่มีการลงนาม รัฐบาลยังคงปิดทำการ การเดินทางทางอากาศยังคงลดลง จำนวนพนักงานที่ลาออกเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์ ไม่ใช่เพราะพวกเขาอยากลาออก แต่เพราะพวกเขาไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไปด้วย คำสัญญาเรื่องเงินเดือน ความไว้วางใจของประชาชนไม่เพียงแต่ลดลง แต่เริ่มพังทลายลง เมื่อประชาชนทั่วไปรู้สึกว่าประเทศของตนกำลังถูกควบคุมตัวในการเจรจาทางการเมือง อารมณ์จะเปลี่ยนจากความคับข้องใจเป็นความโกรธแค้น จากนั้นเป็นความเฉยเมย และความเฉยเมยต่อการเมือง ต่อประชาธิปไตย บางครั้งอาจอันตรายยิ่งกว่าความโกรธแค้น ผู้เชี่ยวชาญได้ออกคำเตือนที่น่าสะเทือนใจว่า หากการปิดทำการยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายสัปดาห์ อาจต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะฟื้นตัว ไม่ใช่แค่ระบบการบินเท่านั้นที่ตกอยู่ในความเสี่ยง แต่ยังรวมถึงชื่อเสียง ฐานะทางการเงิน ความน่าดึงดูดใจในการลงทุน และแม้แต่บทบาทผู้นำระดับโลกของอเมริกาด้วย มหาอำนาจไม่สามารถแสดงให้โลกเห็นได้อย่างต่อเนื่องว่า เราไม่สามารถควบคุมงบประมาณของเราเองได้ ระหว่างสองสถานการณ์นี้ ไม่มีทางเลือกใดที่ปลอดภัยโดยสิ้นเชิง สถานการณ์หนึ่งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง แต่ยังคงมีโอกาสเยียวยา อีกสถานการณ์หนึ่งเสี่ยงต่อการทำลายความเชื่อมั่น ในโครงสร้างอำนาจของมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก และนี่คือจุดที่คำถาม ไม่ใช่อเมริกาจะทำอย่างไรกับงบประมาณปีนี้อีกต่อไป แต่เป็นบทเรียนอะไรบ้างที่โลกรวมถึงประเทศเล็กๆ ที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันมากขึ้น จะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนี้ นั่นจะเป็นหัวข้อของบทต่อไป เมื่อมองย้อนกลับไปที่เรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่เหตุการณ์เครื่องบินถูกยึดบนรันเวย์ไปจนถึงการอภิปรายที่ตึงเครียดในรัฐสภาสหรัฐ เราสามารถเรียนรู้บทเรียนสำคัญ สาม ประการ ไม่ใช่แค่สำหรับอเมริกาเท่านั้น แต่สำหรับประเทศใด ๆ ที่มั่นใจในความแข็งแกร่งของตนเอง บทเรียนที่หนึ่ง มหาอำนาจไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีวันพ่ายแพ้ เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ภาพลักษณ์ของอเมริกาถูกเชื่อมโยงกับความแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก กองทัพที่ทันสมัยที่สุด และเทคโนโลยีชั้นนำ แต่วิกฤตครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าหากระบบการเมืองถูกปิดกั้นเพียงจุดเดียว เครื่องจักรขนาดยักษ์ทั้งหมดก็สามารถหยุดชะงักลงได้ ไม่มีขีปนาวุธตกใส่วอชิงตัน ไม่มีกองกำลังทหารใดเข้ามาในดินแดนของสหรัฐ สิ่งที่หยุดยั้งประเทศไว้ได้นานถึง สามสิบเก้า วันคือ งบประมาณที่ผ่านไม่ได้ตามกำหนดเวลา นั่นคือความตกตะลึงครั้งแรก อำนาจไม่ได้วัดกันที่จำนวนเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่วัดกันที่ความสามารถในการลงนามร่างกฎหมายให้ทันเวลา บทเรียนที่สอง ประชาชนต้องจ่ายราคาก่อนเสมอ ไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่พลาดเที่ยวบิน แต่เป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าว เด็กที่ไปไว้อาลัย ไม่ใช่นักการเมืองที่นอนบนพื้นสนามบิน แต่เป็นครอบครัวธรรมดา คนทำงาน และเด็กๆสายการบิน พนักงานบริการ คนขับแท็กซี่ เจ้าของร้านอาหาร ไม่ใช่กลุ่มคนที่ถกเถียงกันเรื่อง ObamaCare แต่พวกเขาต่างหากที่สูญเสียรายได้ สูญเสียลูกค้า และสูญเสียงาน เรื่องราวตรงนี้ชัดเจน เมื่อการเมืองกลายเป็นบ่อนคาสิโน เต๋าสู่การเข้าสู่ตลาดไม่ใช่คะแนนเสียง แต่เป็นเวลา เงิน และชีวิตของผู้คน บทเรียนที่สาม ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของประเทศชาติ อยู่ที่ความสามารถในการดำเนินงานอย่างมั่นคง ไม่ใช่แค่ด้วยอำนาจเบ็ดเสร็จ กองทัพสามารถปกป้องพรมแดนได้ เทคโนโลยีสามารถส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคารได้ แต่หากภายในองค์กร สถาบันต่างๆ ไม่สามารถประสานงานกัน ไม่สามารถประนีประนอมเมื่อจำเป็น ไม่สามารถให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ร่วมกันเหนือผลประโยชน์ทางการเมือง ระบบใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะแข็งแกร่งเพียงใดก็อาจเปราะบางได้ ประเทศที่เข้มแข็ง ไม่ใช่ประเทศที่ไม่เคยเผชิญวิกฤต แต่เป็นประเทศที่สามารถรับมือกับวิกฤตได้โดยไม่ทำให้ตัวเองเป็นอัมพาต และนั่นคือแก่นแท้ของเรื่องราวทั้งหมด ไม่มีระเบิดใดทำลายอเมริกาได้ใน สา สามสิบเก้า วันนั้นมีแต่การเมืองเท่านั้นที่ทำลายสำหรับส่วนอื่นๆของโลกรวมถึงประเทศไทยและประเทศเล็กๆ บทเรียนสำคัญคืออย่าปล่อยให้ชะตากรรมทั้งหมดของคุณอยู่ในมือของระบบเดียว ไม่ว่าระบบนั้นจะดูแข็งแกร่งเพียงใด และที่สำคัญกว่านั้นจงพิจารณาระบบของคุณเองอย่างจริงจัง ก่อนที่วันหนึ่งเราจะถามตัวเองว่าประเทศนี้ปกครองด้วยกำลังหรือด้วยการทะเลาะเบาะแว้งไม่รู้จบ ตั้งแต่ระบบสายการบินที่หยุดชะงักไปจนถึงสงครามงบประมาณ ไปจนถึงผลกระทบระลอกคลื่นที่แผ่ขยายไปทั่วเศรษฐกิจโลก เราได้เห็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ นั่นคืออเมริกาไม่ได้ล่มสลายเพราะศัตรู แต่เป็นเพราะภาวะชะงักงันภายในของตนเอง การปิดหน่วยงานรัฐบาลนาน สามสิบเก้า วันได้เผยให้เห็นจุดอ่อนของมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก เมื่อการเมืองหยุดลง ทุกอย่างก็หยุดลง และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การที่เครื่องบินไม่ขึ้นบิน แต่คือการที่ความไว้วางใจของประชาชน ตกต่ำลง หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้ช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังการเมืองโลกได้ดียิ่งขึ้น โปรดกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องนี้ เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ครั้งต่อไป แสดงความคิดเห็นด้านล่าง คุณคิดว่าอเมริกาจะเลือกเส้นทางไหน พวกเขาจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหรือกำลังเข้าสู่ยุคแห่งความไร้เสถียรภาพครั้งใหม่ ในวิดีโอหน้า เราจะเจาะลึกคำถามที่สำคัญยิ่งกว่า หากอเมริกาล้มเหลว ใครจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงระเบียบโลก แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปเพื่อสำรวจการเมืองโลก